สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เป็นวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เรายังอยู่กันในบทที่ 4 นะคะ เรื่องศาสนิกชนที่ดีนะคะ ศาสนิกชนที่ดีเนี่ยของศาสนานะคะ เราเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามหลักของศาสนาที่เรานับถือนะคะ แล้วก็เห็นคุณค่าของการทำความดี อย่างเช่นการรู้จักการบริหารจิต การฝึกสมาธิ การสวดมนต์ หรือว่าการบำรุงรักษาศาสนสถานนะคะ ทีนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการบริหารจิตหรือการฝึกจิตนะคะ การฝึกในสไลด์นี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการฝึกกำหนดความรู้ความรู้สึกของประสาทสัมผัสทั้ง 6 นะคะ ประสาทสัมผัสทั้ง 6 มีอะไรบ้างนะคะ ก็ดูนักเรียนมาดูในสไลด์นี้เลยนะคะ อย่างเช่น 1 การฝึกได้เห็นนะคะ คือการมองเห็นนะคะ เวลาที่เราฝึกเนี่ย คือการเราก็จะนำสติเนี่ยไปจับอยู่ที่ดวงตาใช่ไหมคะ แล้วก็ระลึกถึงตานะคะ แล้วเวลาที่เราจะฝึกภาวนานะคะ ให้เราภาวนาว่าตาหนอ ตาหนอนะคะ เวลาที่เรามองดูก็ให้ภาวนาว่าเห็นหนอ เห็นหนอนะคะ อย่างเช่นเรามองดูปลา ให้เราภาวนาว่าเห็นปลาหนอ เห็นปลาหนอ อันนี้คือสัมผัสแรกนะคะ ส่วนสัมผัสที่2คือการได้ยิน การได้ยินนะคะ ก็คือระลึกถึงหู นำสติเนี่ยไปจับไว้ที่หูนะคะ แล้วเวลาที่เราได้ยินเนี่ยก็ให้ภาวนาว่าหูหนอ หูหนอ ส่วนการตั้งใจฟังเนี่ย เวลาที่เราจะตั้งใจฟังอะไรสักอย่างเนี่ย ให้เราภาวนาได้ยินหนอ ได้ยินหนอ อันนี้เป็นเรื่องของการฝึกสมาธิในการได้ยินนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราฟังนก เราฝึกจิตอยู่ใช่ไหมคะ เรานกได้ยินเสียงนกร้องเนี่ย ก็เราให้เราภาวนาได้เลยนะคะว่าได้ยินเสียงนกหนอ ได้ยินเสียงนกหนอ ค่ะ ส่วนสัมผัสที่3ก็คือการได้กลิ่น ให้เราเนี่ยระลึกถึงจมูก ภาวนาว่าจมูกหนอ จมูกหนอ เวลาที่เราได้กลิ่นใช่ไหมคะ เราดมกลิ่นอยู่ ให้เรามีสติในการระลึกนะคะ แล้วก็ภาวนาว่าได้กลิ่นหนอ ได้กลิ่นหนอ อย่างเช่นการดมดอกมะลิ เราก็ภาวนาว่ากลิ่นมะลิหนอ กลิ่นมะลิหนอ อันนี้คือการฝึกระลึกรู้นะคะ ต่อมาคือการฝึกได้รู้รสนะคะ เวลาที่เรารับรสสัมผัสทางลิ้นให้เรามีสติแล้วก็ภาวนาว่าลิ้นหนอลิ้นหนอนะคะ ส่วนการตั้งใจลิ้มรสเวลาที่เราชิมอาหารให้เราภาวนาว่าลิ้มรสหนอลิ้มรสหนอนะคะ แล้วเวลาอย่างสมมติว่าเราลิ้มรสของน้ำตาล เราก็จะได้สัมผัสของความหวานใช่ไหมคะ เราให้เราภาวนาว่า ลิ้มรสน้ำตาลหนอลิ้มรสน้ำตาลหนอนะคะ ใครที่อยากจะฝึก การ ฝึกระลึกรู้นะคะ สามารถฝึกได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เราก็สามารถฝึกได้หมดเลยนะคะ ต่อมาค่ะคือการฝึกสัมผัสนะคะ เวลาที่เราสัมผัสใช่ไหมคะ เราก็ ระลึกเอาสตินะคะ ไปจับไว้ที่มือนะคะ แล้วก็ให้ภาวนาว่ามือหนอ มือหนอนะคะ ส่วนการเวลาที่เราหยิบของเราก็จะฝึกไปด้วยนะคะ หยิบของเราก็จะภาวนาว่าหยิบของหนอ หยิบของหนอนะคะ อย่างเช่นเราหยิบปากกา เราสัมผัสที่ปากกาใช่ไหมคะ เราก็ ภาวนาในใจว่าหยิบปากกาหนอ หยิบปากกาหนอนะคะ และสัมผัสที่ 6 คือการใช้ความคิดนะคะ คือการระลึกถึงความคิด ภาวนาให้เราภาวนาว่าใช้ความคิดหนอ ใช้ความคิดหนอ ส่วน การตั้งใจคิดนะคะ เวลาที่เราตั้งใจทำงานหรือ ทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้เราภาวนาได้คิดหนอ ได้คิดหนอนะคะ ส่วนการคิดก็อย่างเช่นการคิดถึงแม่ สมมติเรามีจิตใจที่คิดถึงแม่มากนะคะ มีความคิดที่ คิดถึงคุณแม่ใช่ไหมคะ เราก็ภาวนาว่า คิดถึงแม่หนอ คิดถึงแม่หนอนะคะ ค่ะเดี๋ยวมิตรต่อไปนะคะ มิตรก็จะมีเกม ฝึกสัมผัสทั้ง 6 นะคะ ว่าเรามาดูกันว่าสัมผัสทั้ง 6 ของเราเนี่ยมีอะไรโดดเด่นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปฝึก ในตามคลิปวิดีโอที่มิตรได้นำมาให้นักเรียนได้ฝึกกันเลยนะคะ
สัมผัสที่ 6 ของคุณคืออะไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับแบบทดสอบนี้ โดยกติกาคือให้เพื่อนๆเขียนคะแนนของคำถามไว้ในกระดาษตามตัวอย่าง และเมื่อตอบครบ ให้นำคะแนนที่ได้มาบวกกัน ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับ 1. ธาตุในตัวคุณคืออะไร ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุโลหะ 2 คะแนน 0 คะแนน 4 คะแนน 3 คะแนน 1 คะแนน 2. คำใดต่อไปนี้ที่ตรงกับคุณมากที่สุด ใจเย็น น่าเชื่อถือ อดทน เงียบ ถูกควบคุม ว่องไว ง่ายๆ เชื่อมั่น ศรัทธา ยาก เคร่งครัด ละเอียดอ่อน ร่าเริง ชอบสังคม เป็นกันเอง 1 คะแนน 3 คะแนน 0 คะแนน 4 คะแนน 2 คะแนน 3. เลือกสีที่คุณชอบ สีเขียว สีเหลือง สีแดง สีฟ้า สีอื่นๆ 0 คะแนน 1 คะแนน 3 คะแนน 2 คะแนน 4 คะแนน 4. ประสาทสัมผัสใดที่คุณใช้มันมากที่สุด การชิม การฟัง การดม การสัมผัส การมอง 3 คะแนน 0 คะแนน 1 คะแนน 4 คะแนน 2 คะแนน 5. สัญชาตญาณคุณเหมือนสัตว์อะไร แมว นกอินทรี หมาป่า หมี เสือ 3 คะแนน 4 คะแนน 1 คะแนน 0 คะแนน 2 คะแนน 6. คุณกลัวอะไรมากที่สุด ภัยพิบัติ การสอบ การโกหก ผี ความตาย 0 คะแนน 3 คะแนน 4 คะแนน 2 คะแนน 1 คะแนน 7. คุณฝันถึงอะไรบ่อยที่สุด ความตาย บินได้ อยู่ในน้ำ วิ่งหนี ตกจากที่สูง 2 คะแนน 4 คะแนน 1 คะแนน 3 คะแนน 0 คะแนน ตอนนี้ให้เพื่อนๆบวกคะแนนของคำถามให้เวลา 10 วินาที ถ้าพร้อมแล้ว มาดูเฉลยกันเลย ถ้าคุณมี0ถึง5คะแนน สัมผัสที่ 6 ของคุณคือ การถอดจิต เป็นการถอดจิตโดยทิ้งร่างเปล่าไว้ และท่องไปในที่ที่ร่างกายไม่ได้ตามไปด้วย หากคุณมี6ถึง12 คะแนน สัมผัสที่ 6 ของคุณคือ การอ่านอนาคตหรือเห็นภาพฉาย เป็นความสามารถในการรับรู้เหตุการณ์ได้ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น คุณสามารถมองเห็นเหตุการณ์เหล่านั้นผ่านความฝันหรือในขณะที่ยังตื่น เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปรากฏการณ์เดจาวูหรือลางสังหรณ์ ถ้าคุณมี 13ถึง17 คะแนน สัมผัสที่ 6 ของคุณคือ อ่านความคิดคนอื่น คือการส่งพลังจิตเชื่อมต่อจิตกับคนอื่นได้ การอ่านใจและเห็นคำพูดในความคิดคนอื่น หรืออาจมีการส่งคำพูดจากความคิดของเราเข้าไปในสมองของผู้อื่นโดยตรงได้ หากคุณมี 18ถึง23 คะแนน สัมผัสที่ 6 ของคุณคือ พลังจิตในด้านเชื่อมต่อ คือการสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตได้ พลังจิตประเภทนี้ทำงานร่วมกับจักระและออร่าเพื่ออ่านความรู้สึกจากบุคคลอื่น เพื่อทำให้ผู้อื่นรู้สึกสบายใจและได้รับการเยียวยาทางอารมณ์ ถ้าคุณมี 24ถึง28 คะแนน สัมผัสที่ 6 ของคุณคือการพยากรณ์ ซึ่งศาสตร์เหล่านี้จะสามารถทำนายอนาคตและเปิดเผยสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้ และช่วยให้เข้าใจสถานการณ์ในปัจจุบันได้ดีขึ้น เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับแบบทดสอบของเราในวันนี้ สัมผัสที่ 6 ของเพื่อนๆคืออะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เล่นกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะก็จบไปแล้วสำหรับสัมผัสทั้ง 6 นะคะ เมื่อกี้เป็นเกมเล็กๆน้อยๆนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมา เรื่องของการฝึกสมาธิในการฟัง การอ่าน การคิด การถาม และการเขียนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าการฝึกสมาธิในการฟังคืออะไร การฟังนะคะก็คือการตั้งใจฟัง มีจิตใจจดจ่อในการฟังนะคะจนเกิดความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่ฟังนะคะ ส่วนการฝึกสมาธิในการอ่านนะคะ เราก็ตั้งใจอ่านนะคะ มีจิตใจจดจ่อในการอ่าน ทำให้เราเนี่ยอ่านหนังสือได้อย่างเข้าใจและรวดเร็วนะคะ คนที่มีสติในการอ่าน มีสมาธิในการอ่านเนี่ย จะอ่านหนังสือได้รู้เรื่องได้เร็วกว่าเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการฝึกสมาธิในการคิดนะคะ การคิดเนี่ยก็เป็นการนำสิ่งที่ได้ฟังได้อ่านมาคิดพิจารณาหาเหตุผลนะคะ จนเข้าใจนะคะ พอเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีทางลืมเลยนะคะ ส่วนการฝึกสมาธิในการถามนะคะ เวลาฝึกสมาธิในการถาม ถามสิ่งในสิ่งที่คิด แต่ไม่เข้าใจนะคะ ก็คือถามด้วยความอยากรู้ ศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจใช้ถ้อยคำสุภาพ ถามตรงประเด็นนะคะ แล้วก็ถามในสิ่งที่มีประโยชน์นะคะ ส่วนในการฝึกสมาธิในการเขียนนะคะ การเขียนก็คือจดบันทึก สิ่งที่ได้ฟังได้อ่านและคิดนะคะ หรือว่าสิ่งที่เราถามจากคุณครูนะคะ เพื่อการลืม โดยเราฟังอ่านคิดและถามมาแล้วเนี่ยเราก็เขียนด้วยความตั้งใจนะคะ แล้วก็มีระเบียบนะคะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกนะคะ ฝึกสมาธินะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งการยืนการเดินการนอนนะคะ แล้วก็การฝึกกำหนดรู้ความรู้สึกของประสาทสัมผัสทั้ง 6 นะคะ แล้วก็จะมี ให้นักเรียนได้เล่นเกมเล็กๆน้อยๆนะคะ ค่ะต่อและในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาลงลึกเรื่องของ ศาสนสถานนะคะ ศาสนสถานอย่างแรกนะคะ นักเรียนต้องเข้าใจว่าศาสนสถานคืออะไร ศาสนสถานนะคะคือ สถานที่ที่สำคัญในการ ปฏิบัติกิจกรรมของศาสนานะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่ามีศาสนาอะไรบ้าง ศาสนาพุทธนะคะก็จะเป็น ศาสนสถานคืออะไรคะนักเรียนคือวัดนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าวัดนะคะเดี๋ยว ในชั่วโมงหน้านะคะเราจะลงลึกว่าศาสนสถานของศาสนาพุทธเนี่ยมีประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นศาสนสถานของศาสนาอะไรคะนักเรียน ศาสนาคริสต์นะคะเป็นโบสถ์นะคะ ต่อมาค่ะก็จะมีศาสนสถานของอันนี้ศาสนาอะไรคะนักเรียน ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าเทวสถานนะคะเทวสถานคือที่ประดิษฐานเทวรูปนะคะ อันนี้นะคะเป็นของศาสนาอะไรคะนักเรียน ศาสนา อิสลามนะคะ อิสลามหรือเรียกสถานที่นี้ว่า มัสยิดนะคะ ค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะก็ อยากจะให้นักเรียนช่วยฝึกปฏิบัติในการนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะหรือว่าใครที่นับถือศาสนา คริสต์นะคะก็จะมีวิธีปฏิบัติ ของแต่ละศาสนานะคะ ก็ อยากจะฝากให้นักเรียนช่วยฝึกนะคะเพื่อเป็นการ ฝึกสมาธินะคะเราจะได้เรียนรู้ ได้เร็วขึ้นนะคะอย่างเช่นการอ่านหนังสือนะคะถ้าสมมติเรามีสมาธิมีสติสมาธินะคะเราก็จะอ่านหนังสือได้ทำความเข้าใจได้อย่างรวดเร็วและไวนะคะ ค่ะแล้วในชั่วโมงหน้านะคะมิตรจะลงลึกเรื่องของศาสนสถานของแต่ละศาสนานะคะ ค่ะในชั่วโมงนี้ก็จบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ